Kill! Reloading!
โอเคครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับผม ทุกคนคงเห็นไอ้รูปโปรไฟล์ใหม่แล้วนะ อืม รูปใหม่นั่นก็คือแบบ อืม ก็นะ ก็ อืม ผมทุ่มเทแบบทุ่มเท อืม จริง กว่าจะวาดเสร็จเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย กี่วันวะ อืม ประมาณเป็น เป็นเดือนอะ เอ้า ไม่ดิ ไม่ได้เป็นเดือน เป็นสัปดาห์ เออ ประมาณ สองสาม สัปดาห์ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อืม เพราะว่าแบบยังไงอะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำไปนิดนึงแล้วก็แบบ อืม เล่นเกมไปด้วยไง เออ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาไปวาด วาดรูปนู่นนี่นั่น เออ ก็เลยแบบใช้เวลานานอะไรประมาณนี้ ก็นะ ก็ประมาณนั้นอะ เออ แล้วแบบมันใช้เวลานานไง แล้วแบบ อืม นะ กว่าจะทำได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ เออ โอ้โห ไอ้เหี้ย ใช้เวลานานจริง อืม เอิม เออ ประมาณนั้นแหละ ไอ้เหี้ย แม่งใช้เวลานาน เพราะไม่แบบ ไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นไง แต่ว่าก็ถือว่าทุ่มอยู่อะ เออ อืม ก็ทำถ้าเสร็จ ถ้าเสร็จจริงๆก็ประมาณสองวันกว่า สองสามวันกว่า เออ ประมาณนั้น ถ้าทำแบบจริงจังอะนะ อืม ประมาณนั้นเลย เออ มา เราอันนี้กันดีกว่า เราไปเล่นกันดีกว่า เออ อือฮึ อ่าฮะ ก็ประมาณนั้นนะ เอิ่ม โอเค เข้าเกม อันนี้โหมดใหม่นะ ก็คือโหมด โหมดไออะไรอะ เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ โหมด อืม พูดไม่ถูกว่ะ มันเป็นโหมด เฮ้ย สาว ไอ้เหี้ย ไอ้ยะ ก็น่ารักอยู่นะ จริง โอเค มา อันนี้ก็เหมือนชิงวงนั่นแหละ เออ ประมาณชิงวงแบบ วงตรงไหนขึ้นเราก็จะไปชิงวงตรงนั้นไง เออ มันจะขึ้นทีละจุดทีละจุดทีละจุด อืม ประมาณนั้น มันจะมีสามจุด แต่ว่า แต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยจะขึ้นแบบทีละจุดไง เออ
Team match, let's go.
จะไม่ ขึ้นพร้อมกันเพราะว่าแบบ มันขึ้นจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องไปแย่งจุดหนึ่งมา
The base will be activated in five seconds.
แล้วก็
Please get ready.
แล้วก็แบบ
Base B has been activated.
ไปสมมุติว่าจุด B เราจะไปแย่งแบบเนี้ยเออดะ
The red team has occupied base B.
ที่เราจะไปนี่คือไปจุดจุด A ปะ เออ กูน่า น่าจะไปจุด A เฮ้ย มาดิ จุด B จุด B เพราะว่าเห็นป่ะสีแดงนั่นน่ะ เออ มันจะมีคนมานะ เออ มันจะมีคนแบบมาแย่งกัน ก็คือ สี่สี่อ่ะ เออ มา
A weapon crate has been activated.
เฮ้ย วงเฮ้ย วงแม่งเป็นของมันว่ะ เฮ้ย เชี่ย เชี่ยแม่งยิง แป๊บนึง อ่า มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Expired!
นี่ยิงหัวไป อืม ความคมของกูก็ ก็พอๆกันอะ อืม จริง เฮ้ย ไอ้เชี่ย อ่าฮ่า โดนไปดิ ทำไมกระจอกจังอะ ฮะ ทำไมกระจอกจังอะ กระจอกเกิน เออ อันนี้คือกูแบบอ่อนให้แล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้แบบ ไอ้พวก เอ็ม สี่ อะไรพวกเนี้ย เออ เอ็ม โฟร์ อะไรพวกเนี้ย
Reloading!
กูยังแบบฆ่าพวกมึงได้เลย คิดดู เออ ก็นะ ก็ง่ายๆอะเนาะครับผม ก็ง่ายๆอะเนาะ อืม ก็ประมาณนั้นอะนะ อ่าฮะ อันนี้คือมันเป็นวงของเราอยู่ ใช่ปะวะ เออ ใช่แหละ ใช่แหละ มา เราต้องไปฆ่าไอ้พวกนั้นกัน นี่ โดนไปดิ อ๋อฮอ ก็คือกูโหดอะ เออ พูดง่ายๆ สี่ สี่คนละ อือฮึ
The blue team is leading as domination enters the second half.
ยังไม่ตายสักรอบนั้น น่ะ โอ้โห เพื่อนลาดชิบ หาย โอเคเพื่อน
The blue team will soon take over a base.
ลาดก็เพื่อนลาดมา กูไม่สนละ ฮันแน่ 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 โดนไปดิ โดนไปดิ
The blue team has taken a base successfully.
เอ อ มาผิดที่ไรเนาะ เอา เปลี่ยนจุดแล้วเหรอ
Base A has been activated.
โอ้โห เจ็บนะ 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 เพื่อนมึงลาดอีกแล้วไอ้สัส มึงลาดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูไม่น่าเลย
Clear! Reloading!
อ่ะ กูได้แล้วเนี่ย มาหกคนไล่แค่ แน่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  โดนไปดิ เจ็ดคน ยังไม่ตายสักรอบเลยนะตอนเนี้ย เออ
A weapon crate has been activated.
คือยังไม่ ตายเลยอะ อืม วงนี้เป็นของกูแน่นอนบอกเลย อืมฮึ อ่า กูคาดเจ็ดอะไอ้เจ๊กูน่าจะมากสุดแล้วล่ะตอนเนี้ย จริง ไม่เห็นคนว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เอ้า มันอยู่ไหนวะ เพื่อนกูตายข้างใน ข้างในบ้าน กูต้องแอบกัน เราให้ เห็นปะ เห็นปะ นั่นนั่นน่ะ กูยังไงดี โยนระเบิดไปไหม ระเบิดระเบิด อืมเดี๋ยวกูดูแป๊บ โอเคโยนระเบิดไปก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวมันติดไอ้เหี้ย <laughs> ติดไอ้สัตว์ แฟดก็ได้ว่ามา แฟดแล้วเข้าไปเลยไหม เออ มันไม่ออกมาสักทีเดี๋ยวกูไปหาฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นก็น่าจะมีแหละมั้ง กูว่านะเฮ้ยนั่นไง ออกมาตอนที่กูไปเนี่ยนะอ
The blue team will soon take over a base.
ี ไม่ได้ หรอกครับเพื่อนไม่ได้หรอกจริง เพื่อนกูตายหมดเลยเหลือกูคนเดียว ก็คือเพื่อนกูเพื่อนกูมัน สร้างไอ้เหี้ยเอ้า
Blue team has taken a base successfully.
ชนะเฉยชนะเฉย ก็ ก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี อะนะแต่ว่าก็ ก็ก็ที่สองอะเออ ก็ที่สองอะ ไม่ดิก็ที่หนึ่งดิเพราะว่าเนี่ยเออ สองในสามประมาณนี้ เราจะชนะได้ คงไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่คนที่สองโอ้โห เฮ้ยแบบอันนี้มันเท่าเท่ากับไอไอ ไอ เอ็ม วี พี เลยนะ แต่ว่ากูไม่ได้ไงเออ ก็คือตายน้อยกว่า เอ็ม วี พี อ่ะแต่กูก็ยังไม่ได้ เอ็ม วี พี ไอ้เหี้ย ก็คิดดูก็แล้วกัน เออ แม่งมันโกงแค่ไหนก็คิดดูก็แล้วกัน มัน เอ็ม วี พี แต่กูยังแต่กูแบบฆ่าได้มากกว่าแล้วก็ตายน้อยกว่าด้วยนะไอ้เหี้ย แม่งยังไม่ได้เลย เออก็คิดดูก็แล้วกัน เออ โอเคมา
Someone has been here.
ซ้อมยิงมัน ก็ไม่เลวนะเดี๋ยวใครยิงวะอ๋อเพื่อนกู โอเค
Team match, let's go.
มา
The base will be activated in five seconds.
ไปกันเลย ไปกันเลย
Please get ready. Base C has been activated.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยปืนพกไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่น่าเอาปืนพกมาเลย เฮ้ย
The red team has occupied base C.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายจริงปะเนี่ย โอ้ยกระสุนหมดไอ้สัส กระสุนแม่งหมดก่อนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กระสุนแม่งหมดก่อนจริง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ตัวนึงก็ยังดีวะ
A weapon crate has been activated.
อืมเอ้า โดนข้างยิงอีกโอ้ยเหี้ย ทำไมเพื่อนทำไมกูไม่ระวังเลยวะข้างๆอ่ะ เออครั้งนี้ก็น่าจะ อาจจะแพ้ก็ได้นะว่าแบบ อืม ก็นะ เพราะไอ้ฝั่งนั้นมันก็ถือว่าเล่นเล่นเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเวิร์กอยู่นะ เออ มันเล่นเป็นทีมเวิร์กอยู่นะจริงไอ้ฝั่งนั้น โดนโดนเอา
Enemy down!
เอาโอ เค
Cover me!
ถือว่ายังยิงโดนอยู่ ถือว่ายังดี เอาโอเค ถือว่าตายอยู่ เพื่อนร้านไม่เป็นไรไอ้เหี้ยขอให้ยิงได้ก็พอไอ้สัส ชนะเราก็คือชนะ เออ ชนะ ถ้าถ้าเราชนะทีมก็ชนะ เออ ประมาณนั้น โอเคนำแล้วเรานำแล้วไอ้สัสเอ้า เชี่ยมาข้างยัดเข้มาข้างว่ะ โอ้ กูลืมระวังข้างๆเลย กูชอบระวังข้าง กูชอบลืมลืมระวังข้างๆอ่ะ อืม นี่เป็นฝั่งของสีแดงแล้วว่ะ ต้องไปยึดคืนละไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างๆ โอ้โหเหี้ย
The red team is leading as domination enters the second half.
ข้างหน้าก็มีข้างๆก็ได้ไอ้สัส แม่งเอ้ย ยิงกูซะ ยิงกูซะไม่แบบไม่เกรงใจอยู่เลย อ๋ออันนี้เอาดิไอ้เหี้ย โดนหัวไปดิ เฮ้ย
Reloading!
อ๋ออ๋อเชี่ย
Target down!
<laughs> ไอ้สัสอันนี้อันนี้อันนี้ ยิงยิงยิงโอ้ยสองตัวยัดเช่โอ้จบ โดนลุมโดนลุมยำไอ้สัสก็คิดดูว่าโดนลุมยำ เหี้ย แม่งก็เกิน เออโดนลุมโดนลุมซะ แบบไม่เกรงใจกูเลยจริง เอ้ยเดี๋ยว มันมาว่ะข้างๆเราต้องเราต้องดักตรงนี้ไอ้สัสถ้าแบบมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราแบบยิงได้เลย
The red team will soon take over a base.
เออ เรายิงได้เลย เดี๋ยวเอ้ามันทำไมมันเข้ามาอ๋อเพื่อนกูจัดการไปแล้วเหี้ย อืม ไม่เป็นไรมา เห็นละ
The red team has taken a base successfully.
กูจะต้องระวังแถวๆนี้
Base B has been activated.
อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ยไอ้เหี้ยข้างข้างหลัง
The red team has occupied base B.
อ๋ออ๋ออ๋ออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอ๋อโอ้ยเหี้ย เลือดกูก็เหลือนิดเดียวโอ้โหอะไรวะไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องรีบรีบไปยึดคืนเลยเชี่ยเพราะว่าเพราะว่าเขานำหนึ่งศูนย์แล้ว อืม เขาต้องเขานำหนึ่งศูนย์แล้วไอ้สัส เราต้องรีบไปยึด
A weapon crate has been activated.
คืนแล้วเชี่ย อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้า โอ้ยสัส ปืนนี่กูก็แบบไม่ค่อยถนัดด้วยดิไอ้การยิงสเปรย์เพราะว่าแบบ ปืนนี้มันไม่ได้ไงเออ เอ เค เนี่ย อันนี้ผมเพิ่งเล่นผมเพิ่งเล่นเริ่มเล่นเออก็เลยแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอ เค อะแต่ว่ามันใส่ปืนอื่นได้แต่ว่ามันก็นะ ก็ถือว่าอันนี้อยู่ ไปหลัง โอ้มาสองตัวเลยวะ สองตัวใช่ปะ ไอ้สามตัว
Reloading!
ไอ้เหี้ย ตาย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 โอ้ตายกูตายแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย เกินเกินไป อ่านะ อืม โลกโลกมันโหดร้ายจริงๆเลยเดี๋ยว ไม่เอา อ่ามันมาสามตัวเฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้อะไรวะ อ่าหงุดหงิดละไอ้เชี่ยเริ่มหงุดหงิดละ มันเข้ามาดีๆเนี่ย
Cover me!
เอ้า เพื่อนกูล้ากูอีกไอ้สัส เพื่อนกูนี่มันเหี้ยจริง
No mercy!
The red team is leading as domination enters
โดนไปดิ ถ้าอย่าให้
Reloading!
the second half.
กูเลงนะเอาตรงอ่ะเออให้กูเลงนะแบบ กูคือก๊อตก๊อตของก๊อตกูบอกเลยเอออย่าให้กูเลงไอ้สัส อย่าให้กูเลงอย่าให้กูเลง นี่อย่าให้กูเลงกูบอกแล้วไงอย่าให้กูเลงไอ้สัส ให้กูเลงให้กูเลงอะให้กูเลงมันจะเป็นแบบนี้ นี่ให้กูเลงมันจะเป็นโอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง โดนยิงสองสองหนึ่งกูจะไหวได้ไงวะ เออ เอาเถอะไอ้สัสเอาเถอะไม่เป็นไร มา อืม อ่าอ่าเอาเอา มา ตายพร้อมกันเลยแก อืม เฮ้ยเจ็ด เจ็ดสิบกว่าแล้วไอ้เหี้ยเราต้องรีบไปรีบรีบไปเยอะไล่สัสเดี๋ยวนะโห ข้างหลังมึงก็มาเนาะ อย่างเหี้ยเลย ฮะ
Nice shot!
ไอสัตว์มึงมามึงมาดิ มึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิสัตว์มึงมาดิมึงมาดิ มึงหนีอ่ะมึงหนีอ่ะไอสัตว์มึงหนีอ่ะ ฮะมึงหนีอ่ะมึงหนีอ่ะหนีอ่ะอ๋อเหี้ย
The red team will soon take over a base.
ฝีมือ กระตกเยอะเลยว่ะ มันหลังมาหลังมาหลังมาเหรอ ฮะ กูก็ไม่ได้กากนะตรงอะแต่ว่าแม่งลุมกันเนี่ยไอ้สัตว์เออ ลุมแล้วแบบ เอ้า โอเค ตายโอเคไม่เป็นไรไป เพื่อนกูกำลัง ดันอยู่
The red team has taken a base successfully.
เพื่อนกู กำลังดันอยู่เอ้า โอ้ยเชี่ย อ่านะก็นะโอเคอยู่โอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเค เออ สิบเอ็ดตัวอ่ะก็คิดดูสิบเอ็ดตัว โอเคถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกันละกันนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันครับ บาย เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอดูนก ไอ้นกนี้มันกูมันเกะกะว่ะเออ เนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วแบบยังไม่ได้นี่เลยโอเคเจอกัน